สวัสดีค่ะ ยโสธราอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องที่หลายคนเคยเจอ ยโสธราเองก็เคยเจอเหมือนกันนะคะ คือเรื่องถ้าผู้ชายที่ไม่รักเราแล้วและทิ้งเราไป เราต้องทำยังไง อาจารย์เคยเจอนะ หลายท่านก็เคยเจอ แล้วก็เรื่องนี้ก็มาถามไถ่กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อาจารย์ก็ตอบถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ก็เลยตัดสินใจมาอัดคลิปนะคะ แล้วก็เรียบเรียงเรื่องราวสั้นๆ แล้วก็แชร์เป็นประสบการณ์จะดีกว่า น่าจะโอเคกว่า ลักษณะอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือคำถามเนี่ยดูเหมือนง่าย ง่ายมาก แต่จริงๆแล้วคือบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งมาก กินใจมาก และไม่สามารถตัดออกจากชีวิตได้เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับชีวิตเรา คำตอบของยโสธรา ไม่ใช่แค่การร้องไห้ หรือพยายามวิ่งตามใคร แต่คือการกลับมาหาตนเองค่ะ กลับมาหาตนเอง เพราะเมื่อใครทิ้งคุณไป นั่นไม่ได้แปลว่าคุณหมดคุณค่า นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีคุณค่าใดๆเลย แต่มันแปลว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณค่าในตัวคุณแล้ว เพราะถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำดีมาโดยตลอด เราปรารถนาดีกับเขา และเราให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้ อย่างเช่น เขาต้องการที่จะออกไปจากชีวิตเราหรือเขาพยายามหาผู้หญิงคนอื่นที่ดีกว่าเรา และมองผู้หญิงคนนั้นว่าเขาดีกว่าคุณหลายๆด้าน นั่นหมายความว่าเขาไปให้คุณค่ากับผู้หญิงคนนั้นมากกว่าคุณ และเขามองเห็นคุณค่าผู้หญิงคนนั้น และเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว จงปล่อยเขาไป ถ้าเราถามตนเองแล้วว่า เราไม่เคยต้องการสิ่งใดๆจากเขา เราไม่เคยสร้างความเสื่อมเสียให้กับเขา และเราไม่เคยทำความเสื่อมเสียให้กับเขาเลยตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา และเขาเองก็รับรู้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเราเป็นคนดี ในกรณีนี้นะคะ ในกรณีนี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาทิ้งเราไปเพราะเรา โกหกปลิ้นปล้อนก็ล่อนต้อแล้วเราเป็นคนหญิงแพทย์สยาเราเป็นคนหลายใจเราเป็น แล้วเราก็ไปทำในสิ่งนั้น อันนี้ก็เขาจากไปมันถูกแล้ว และเราก็สมควรได้รับ เราสมควรได้รับสิ่งนั้น เพราะเราทำตัวไม่ดีเอง แต่ในกรณีนี้คือเราทำตัวดี เราทำตัวดีนะคะ ดังนั้นมันจึงเป็นตัวสรุปในประโยคต้น ว่า ไม่ใช่ ว่าเราต้องไปร้องไห้ หรือพยายามที่จะวิ่งตาม แต่คือการกลับมาหาตนเอง หาตนเองให้เจอ เพราะเมื่อใครทิ้งคุณไปนั่นไม่ได้แปลว่า คุณหมดคุณค่า แต่มันแปลว่า เขาไม่คู่ควรกับคุณค่าในตัวของคุณต่างหาก ดังนั้นจงปล่อยเข้าไป จงปล่อยเข้าไปนะคะ หยุด โทษตัวเอง อย่าถามว่าเราไม่ดีตรงไหน คุณรู้ตัวคุณดีแล้ว อย่าถามว่าเราไม่ดีตรงไหน แต่ให้ถามว่า เราจะดูแลหัวใจตนเองอย่างไรนับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป เมื่อเขาจากเราไป 2. คืนอำนาจให้ตัวเราเอง คืออะไรคะ ตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ ทำสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจที่สุด ให้พลังตนเองกลับคืนมา สิ่งที่เราเคยมอบให้กับเขา ไม่ว่าแต่ ความดี ความจริงใจ หรือการให้เกียรติต่างๆ กลับเอาสิ่งเหล่านั้นมามอบให้กับตัวของคุณเองอย่าง 100% ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องหา ไม่ต้องให้อะไร กลับมามอบให้กับตัวเอง 100% ไม่มีเงื่อนไข ใดๆ 3. รักตนเองให้มากขึ้น ลงทุนกับความสุขของตนเอง เช่น ออกกำลังกายฟิตเนส ให้หุ่นคุณสวย แต่ถ้าของยโสธราเนี้ย แต่งตัว ซื้อผ้าไหม ชอบเครื่องเพชร ชอบเครื่องประดับมาใส่ ชอบแต่งตัวให้ตัวเองสวยๆ ใส่เสื้อผ้าสวยๆ นะคะ เลือกสังคมที่ดีเข้านะคะ เลือกอ่านหนังสือที่ดีอะไรต่างๆ เหล่านี้ที่ทำให้ ความคิดและทัศนะของเราเปลี่ยน แล้วก็เดินทางไปสู่โลกกว้าง ไม่จมปลักอยู่กับที่เดิม ไม่ขีดเส้นใต้ให้กับตนเองว่าจะต้องอยู่ตรงนี้จะต้องตายตรงนี้ หากินตรงนี้ไปหากินที่อื่นไม่ได้ เดินทางไปต่างประเทศมีตังไปเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้ ไปเพื่อเรียนรู้ไปเพื่อศึกษา ไปเพื่อหาอนาคตของตนเองไปนะคะ พัฒนาทักษะ อาจารย์พยายามฝึกภาษาอังกฤษ ทุกวันนี้มาฝึกภาษาจีนด้วย แล้วก็ฝึกภาษาฮินดีด้วยบางประโยค เพราะว่า ยโสธรามีแฟนใหม่เป็นชาวต่างชาตินะพูดง่ายๆก็คือเป็นคนอินเดียนั่นเอง เขาให้ความรักเราแล้วก็ให้ความเคารพเรามากนะคะ ให้เราหลายๆอย่างโดยเฉพาะความซื่อสัตย์ความซื่อตรง หน้าตาไม่หล่อแต่ใจนี่สุดยอดมากนะคะ ดีกว่าคนที่เราผ่านมาเขาอาจจะดี แต่ว่าเมื่อเขาจากไปแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงมันนะคะ และไม่ต้องอยากได้ในสิ่งที่มันสูญเสียไป เพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่วันสองวัน แต่เราอยู่ด้วยกันมาเป็นนับ10 ปี ถ้าเราไม่ดี เราก็ถือว่าเราเสียเวลาตั้ง10 ปีซะ ถ้าสิ่งที่เราทำให้มันไม่มีประโยชน์ ก็ถือว่าเกื้อกูลกันไป ดูแลกันไปในฐานะเพื่อนร่วมโลก แต่ถ้าจะเป็นคนที่รักที่เราจะต้องให้ความเคารพ ให้ความศรัทธา ให้ความเชื่อมั่น มอบใจให้นั้นไม่ต้องเอากลับคืนมา และมามอบให้กับตนเอง มีตังซื้อของอร่อยให้ตนเองกิน มีตังซื้อความสุขให้ตนเอง มีตังพาตนเองไปสร้างบุญสร้างกุศล มีตังไปทริปแสวงบุญ ไปทริปปฏิบัติธรรม ไปทริปจัดนู่นจัดนี่ให้ตัวเองมีคุณค่าให้ตัวเองมีความสุขจะดีกว่านะคะ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบตัวเองเสมอๆนะคะ ดังนั้นถ้าเรากลับมารักตนเองแล้วจำไว้นะคะว่ารอยยิ้มของคุณมันจะงดงามเสมอๆนะคะ เราจะยิ้มด้วยความสุข แล้วความสุขของเรามันจะเปล่งออกมาจากสายตาของเรานะคะ สายตานี่จะสดใสมากนะคะ จะไม่เศร้าหมองอะไรใดๆเลย จำไว้นะคะ ความรักไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต การถูกทิ้งไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของคุณ เพียงว่าความรักของคุณอยู่นานหน่อยเท่านั้นเอง ความรักของอาจารย์อยู่เกิน 10 ปี 15 ปี 17 ปี เราก็ถือว่าเราเสียเวลาไป 17 ปี แต่ไม่เป็นไร เมื่อจบเราก็เริ่มต้น จบวันนี้พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่เลย ดวงอาทิตย์เกิดเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของเรา คุณจะเห็นคุณค่าใหม่ในตัวเอง และวันหนึ่งคุณจะขอบคุณเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแข็งแรงขึ้น นะคะ ดังนั้นนะคะ ดิฉัน yasothara ศิริภาประภากรขอฝากไว้ว่า ถ้าเขาไม่รักเรา เราก็รักตนเองได้ อย่าผูกกรรมผูกเวรนะคะ แผ่เมตตาและให้เขาไปเถอะ และคนที่รักเราในแบบที่เรา เป็นจะเข้ามาหาเอง ถ้าเรารักตนเองพอ ดังนั้น รักตนเองคือพลังที่แท้จริงนั่นเองกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ